สวัสดีครับท่านสสและน้องยีมนะครับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ
โครงการอะไรครับที่มาเสนอ
อ่ะน้องยิมเชิญได้เลยค่ะ
โอเคครับก็วันนี้เป็นโครงการตะกร้าส้มครับ ตลาดสินค้าราคาประหยัด นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตำบลราชาเทวะครับ หมู่สี่นะครับ ที่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบสอง นะครับ ซึ่งเราก็จัดโครงการนี้เป็นครั้งแรก เรากล้าเคลมนะครับว่าเราเป็นที่แรกในโลกนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าที่อื่นจะใช้ชื่อนี้นะครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเศรษฐในยุคและเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราช่วยพี่เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกเราก็มาขายให้กับพี่น้องประชาชนในค่อนข้างถูกเหมือนกัน วันนี้เราพาน้องยิม น้องยิมเป็นคนจัดงานประสานงานงานนี้นะคะเพราะว่าเราจะเป็นน้องยิมจะเป็นตัวแทนของในตำบลราชาเทวะ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตแล้วก็โครงการนี้น้องยิมบอกว่าเราจะทำโครงการนี้ไปครบทุกหมู่ในตำบลราชาเทวะเลยค่ะ หมู่อื่นๆ พี่น้องประชาชนหมู่อื่นๆรอได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะเวียนไปค่ะ
ก็อยากจะเล่าถึงโครงการนี้ให้ฟังสักนิดนึงครับว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็มีสินค้าเราอยากจะทำตลาดสินค้าราคาถูกอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยพยายามหาคอนเซปต์หาอะไรไปครอบให้มันคล้องกับ พรรคนะครับ ก็คือได้ชื่อนี้มาเป็นโครงการตะกร้าส้มครับ แล้วก็ จุดประสงค์ครับเป้าหมายที่เราอยากจะให้โครงการนี้ครับมันขยายออกไปนะครับ เริ่มต้นที่นี่ที่หมู่สี่นะครับ แต่ว่าตำบลราชาเทวะของเราเนี่ยมีอยู่ทั้งสิบห้าหมู่นะครับ เราก็อยากจะขยายโครงการนี้เนี่ยกระจายออกไปให้ครบทั้งสิบห้าหมู่ ให้ครบทุกคนในตำบลราชาเทวะเนี่ยได้จับจ่ายใช้สอยนะครับ ได้มีโอกาสสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ของพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็ของเอ่อของผมเองนะครับ ของพี่ใหญ่ราชาเทวะ ด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆครับ ให้มัน ไปต่อนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเราเอาสินค้ามาเนี่ยเราได้มาในราคาที่ถูกจริงนะครับ แล้วก็เราบางอย่างเนี่ยเรามาขายในสินค้าราคาทุนเลยนะครับ เพื่อที่ไม่บวกค่าขนส่งไม่บวกค่าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อจะได้ให้แบบพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้ของสินค้าในราคาที่ถูก นะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนในการใช้จ่ายใช่
ใช้ชีวิต ใช่ก็ในฐานะสสเองก็ต้องขอบคุณน้องยิมเป็นเอ่อต้องขอบคุณน้องยิมมากๆเลยที่เป็นเอาโครงการดีๆคิดโครงการดีๆมาอย่างเงี้ยให้พี่น้องประชาชนได้ออกมาใช้จับจับจ่ายใช้สอยกันเนาะแล้วก็ลดต้นทุนในการดำเนินชีวิตได้ไปอีกนิดนึงถ้าไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันนะคะสำหรับต้นทุนเพราะว่าของพวกนี้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนาะแล้วของที่น้องยิมเอามาเนี่ยในชีวิตประจำวันเราพวกเราทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะคะยังไง
ครับ หลังจากนี้เราจะมีข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลหรือว่าเกี่ยวกับโครงการในตำบลนะครับ
ค่ะ
ข่าวสารในตำบลราชาเทวะเนี่ยก็อยากให้ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ และครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปจัดที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวลองติดตามได้ในเพจครับ เราจะลงไว้นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับที่มาดูแล้วก็มีพื้นที่นะครับ อยากจะให้เราไปจัดงานจัดงานโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มาปรึกษาพูดคุยกันได้ครับ
ได้ค่ะ ยังไงมาจับจ่ายใช้ใช้สอยกันนะค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สสและน้องยีน อ่าโครงการ
ก็โครงการนี้
นะคะสอง
ของเรา
ครับเป็นโครงการ
กิโลห้าสิบบาทนะ
ตะกร้าส้มนะครับสินค้าราคาประหยัดกันนะครับเป็นโครงการที่ของทางผม
เอาไปทานกับไข่ไหมคะคุณแม่
ร่วมกับพรรคก้าวไกลนะฮะก็มาเรื่องเราเห็นว่าในสภาพเศรษฐกิจขณะนี้ก็
ข้าวสาร
กำลัง เกือบจะเรียกว่าย่ำแย่นะเราก็ทดลองเอาที่หมู่สี่เนี่ยนะฮะเป็นโมเดล คือเรานำสินค้าต้นทุนนะฮะหรือบางอย่างเรายอมขาดทุน
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวตำบลหมู่สี่เอ่อไม่ใช่ชาวหมู่สี่ตำบลราชาเทวะทุกท่านนะคะ
นะฮะ แต่ เราไม่คิดค่าใช้จ่ายในการขนส่งในอะไรเราก็จะนำสินค้าเนี่ยมาลองให้ผู้บริโภคหรือว่าชาวบ้านในหมู่สี่ของเราเนี่ย
วันนี้ เอ่อ เราเอาสินค้า ราคาถูกนะคะ มาจำหน่ายช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้นะคะ
ได้ใช้ มาสินค้าราคาถูก กว่าท้องตลาดนะฮะ
มีผงซักฟอกนะคะ
ก็จะ
ถุงละห้าสิบบาทเนาะข้าวสารสองกิโล
ทำการดำเนินการแบบนี้ ไปเรื่อยๆตามหมู่ถ้ามีพื้นที่ให้เราจัดนะฮะเราก็จะไปเรื่อยๆ
ข้าว เอ่อเราจำกัดแค่ไข่อย่างเดียวนะคะคนละสิบฟองนะคะ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งก็แล้วแต่ความ
ข้าวสารหอมมะลิ
ความสะดวกของเราครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะที่
ข้าวสารหอมมะลิสองกิโลห้าสิบบาทนะคะ
อยากจะจับใจใช้สินค้าราคาถูกก็มา
สี่ถุงร้อยไปเลยค่ะ
มาเดินมาร่วมงานมาซื้อใช้จับจ่ายสินค้า
แล้วก็ผงซักฟอกถุงละห้าสิบบาทนะคะ
ราคาประหยัดของเราได้ครับ ทุก
ถ้าการ
ค่ะ
โครงการของเราเนี่ยถ้าหมู่
บอก
ได
ไหน
เล่าก่อน
้
มี
น้ำยาปรับผ้านุ่มมีอีกไหมคะ
มีพื้นที่ให้เราได้จัดจัดลักษณะแบบนี้นะฮะเราก็จะไปทุกหมู่
น้ำยาปรับผ้านุ่มมีอีกไหม
นะฮะก็ในโอกาสหน้าต่อไปเนี่ยเราก็คงจะไป
สแกนได้ค่ะสแกน
หมู่ แปดครับซึ่งก็มีสถานที่มีพื้นที่ ศาล โรงศาล พันนารายณ์อะไรเนี่ยเราก็จะเดินไกลต่อไปก็ เป็นน่าจะเป็นหมู่สี่ซึ่งมีพื้นที่ที่ ที่พื้นที่ที่โดมเขาฮะมีพื้นที่กว้างอยู่แล้วก็หมู่หนึ่งเราก็จะไปที่
น้ำยาปรับผ้านุ่มหมดแล้วจ้ะ มีเหลือสี่ห่อนะ
ศาลพ่อแก่ครับครับเราเรากะ เวียนไปเรื่อยๆนะฮะถ้า ครบทุกทุกหมู่แล้วเนี่ยถ้าประชาชนต้องการอยู่เรียกร้องมาเราก็จะกลับกลับ กลับมาดำเนินการ ขายสินค้าราคาประหยัดนี้ต่อไปครับ
พี่ใหญ่ภูมิใจไหมที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ก็ดีใจฮะโครงการนี้เราเราคิดมาตั้งแต่นานมากแล้วฮะแต่เราไม่มีโอกาสซึ่ง มาปีนี้ก็ได้คำแนะนำจากหลายๆท่านทั้งกับสสนิตยามีศรีแล้วก็อาจารย์กนิน
เซลวีนะคะ
ก็เรียกได้ว่าน่าน่าน่าจะทำได้แล้วตอนนี้ถึงได้ไปถึงเวลาแล้วก็เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ ก็เลยมาเริ่มเราดีใจฮะที่ได้
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เอาอะไรดีคะ
ได้ได้ดูมีสิทธิ์ในการดูแลช่วยเหลือ
ถูกมากเลยนะห่อละห้าสิบบาทสองห่อก็ได้นะจ๊ะ
ประชาชนครับ เหน็ดไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่เราใช้เวลาในการนี้ก่อนล่วงหน้าก่อนการขายประมาณสามวันในการไปเอาของมาในการติดต่อแต่ว่านานหน่อยคือข้าวสารเนี่ยเราอาจจะต้องแพ็ค
ไข่ได้คนละสิบฟองนะจ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ติดตามได้ที่ไหนจากพี่แสงใหญ่
ก้าวไกลราชาเทวะเพจพรรคก้าวไกลราชา
ในเพจของพรรคก้าวไกลราชาเทวะครับ
เอาอีกแล้ว
อันนี้เหลือแต่ต่างประเทศแล้วมั้ง
โครงการตะกร้าส้มของเรานะครับ ยังไม่หมดเวลานะครับ ใคร สนใจสินค้าไปครับ มาได้ ใช่ฮัลโหลครับ ชาวราชาเทวะนะครับ มากันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับสินค้าราคาประหยัด